สวัสดีครับอยู่กับ Golf Mitsu Super Pro นะครับ
และโจค่ะมิสเตอร์ MP ค่ะ
วันนี้ครับเรามีส่งรถครอบครัวยอดฮิตของเรากันอีกแล้วนะครับ
เป็นรถ 7 ที่นั่งแล้วก็เป็นตัวใหม่ล่าสุด HEV เลยนะคะ กับรุ่นนี้ค่ะ Mitsubishi Xpander Cross HEV 2024 ค่ะ
มาเป็นสีขาวด้วยนะครับคือถ้ารวมค่าสีแล้วนะครับราคาปัจจุบันก็จะอยู่ที่ 971,000 บาทนั่นเองนะครับ
ใช่แล้วแล้วก็พิเศษมากๆสำหรับคันนี้เนี่ยลูกค้าซื้อเป็นเงินสดพร้อมตกแต่งแบบนี้เลยนะคะ เป็นราคาอยู่ที่
949,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ
ว้าว เป็นราคาพิเศษมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตกแต่งสวยทั้งคัน เดี๋ยวเราพาชมกันนะคะว่าเราตกแต่งอะไรแล้วก็มีออปชั่นรถอะไรกันบ้างคะ การตกแต่งในส่วนของทางด้านหน้ารถนะคะ ก็จะเริ่มด้วยตัวโลโก้ตกแต่งฝากระโปรงหน้า ลูกค้าเลือกรับเป็นสีโครเมียมแบบนี้ อันนี้เป็นตัวแท้เลยนะคะ ก็จะสวยงามแบบนี้เลย กระจังด้านหน้าเป็นสีดำเมทัลลิก ตกแต่ง emblem เป็น HEV ให้ด้วยนะคะ มีไฟนะคะ ทั้งไฟหรี่นะ แล้วก็ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ LED ตัวไฟหน้าเนี่ยมีเปิดปิดได้อัตโนมัติด้วยนะคะ รวมถึงไฟตัดหมอกก็เป็น LED ให้สวยงามครบเซตเลยสำหรับคันนี้ลูกค้าเลือกที่จะไม่ตกแต่งเป็นตัวชุดแต่งสเกิร์ตนะคะ แต่เลือกรับเป็นกล้องมองภาพ 360 องศานะคะ ก็สามารถมองภาพได้แบบ Bird Eye View ทำงานร่วมกันทั้งหมด 4 ตัวนะคะ แล้วก็มีบันทึกการเดินทางให้ด้วยค่ะ
สำหรับล้อของ Xpander Cross HEV นะครับจะมาเป็นขนาด 17 นิ้วเป็นสีทูโทนเป็นสีเทาตัดกับสีเงินนะครับมาให้แล้วมีแถบนี้เลยนะครับเป็น Kevlar มีตัดเส้นสีฟ้าให้ดูว่าคันนี้ก็คือตัวไฮบริดนั่นเองนะครับมาพร้อมยางนะครับตัวนี้มาเป็นยางของ Bridgestone ด้วยนะมาเป็นไซส์ขนาด 205 55 R17 นั่นเองนะครับแล้วก็ระบบเบรกของรุ่นนี้นะครับมาเป็นดิสเบรกทั้ง 4 ล้อให้เลยนะครับเวลามีการเบรกนะจะมีระบบ generate ไฟฟ้านะครับกลับเข้าไปที่แบตเตอรี่ให้ด้วยนะครับและแน่นอนนะครับรุ่นนี้มีระบบ Active Yaw Control นะครับเป็นระบบช่วยปรับเรื่องของกำลังเวลาเข้าโค้งนะครับทำให้การเข้าโค้งเราสามารถทำได้อย่างง่ายดายมากยิ่งขึ้นและมีระบบเบรกอื่นๆมาให้ครบนะครับไม่ว่าจะระบบ ABS EBD และ BA ใส่มาให้ครบเลยนะครับและตัวนี้นะครับได้มีการเสริมความแข็งแรงนะครับพร้อมช่วงล่างนะครับเพื่อรองรับของน้ำหนักตัวแบตเตอรี่ที่เพิ่มขึ้นให้ด้วยนะครับ สำหรับฟิล์มคันนี้นะครับลูกค้าไม่ติดนะครับก็ปรับตามรายการได้เลยนะครับและนี่เลยนะครับอีกอย่างหนึ่งที่ตกแต่งมาจากโรงงานของตัว Cross คือตัวซุ้มล้อกาบข้างนี่ครับจะมีเป็นสีดำด้านมาเลยนะทั้ง4ล้อให้เลยนะครับรวมถึงกาบข้างครับเป็นสีดำด้านมีตัดสีเงินตรงกลางมีเส้นสีฟ้าตัดขอบให้ดูว่าตัวไฮบริดด้วยและนี่อีกจุดเด่นหนึ่งของตัว Cross ก็คือตัวราวหลังคานะครับจะเป็นสีดำเงานะครับมาจากโรงงานเราสามารถไปเสริมนะครับตัว rack หลังคาเวลาต้องการออก adventure นะครับไปแคมป์นี่สามารถติดตั้งตัวนี้เพิ่มได้ด้วยนะครับกันสาดข้างเราติดให้ครบแล้วทั้ง4บาร์เลยนะครับแล้วกระจกมองข้างรุ่นนี้จะเป็นแบบพับปรับไฟฟ้านะครับมีไฟเลี้ยวเป็น LED ติดด้านข้างและเรามีการติดกล้องนะครับด้านล่างให้ด้วยนะเพราะคันนี้อย่างที่บอกนะครับติดตัวจอพร้อมกล้อง360องศานะครับจะมีกล้องทั้งหมด4ตัวเลยนะด้านหน้านะครับด้านข้างให้2ตัวรวมถึงด้านหลังและไม่ใช่แค่ดูเฉยๆนะครับสามารถบันทึกภาพได้ด้วยนะก็มาพร้อมกุญแจ
และรุ่นนี้ครับ
Keyless KS นะครับทำให้เราแค่พกกุญแจนะครับไว้ที่ตัวนะครับเราสามารถเดินมาล็อกรถหรือปลดล็อกรถที่ปุ่มด้านข้างนี้และการตกแต่งอีกชิ้นหนึ่งนะครับที่ติดเพิ่มก็คือตัว กันลายมือเปิดของแท้นะครับเป็นสี Kevlar และมีโลโก้ Xpander สีเงินสลักไว้ให้ด้วยนะครับและ emblem อีกจุดหนึ่งนะครับจุดเด่นของตัวไฮบริดก็คือนี่เลยครับ emblem ติดอยู่ด้านล่างของตัวกระจกมองข้างด้วยและความสูงนะครับ ground clearance ของรถรุ่นนี้ก็อยู่ที่ 205 มิลลิเมตรนะครับทำให้การลุยอุปสรรคต่างๆนะครับสำหรับรถคันนี้ก็สามารถทำได้อย่างดีด้วยนะครับ
ทางด้านหลังนะคะ ตัวรถเนี่ยก็จะมีเสาครีบฉลามมาให้แล้วรวมถึงสปอยเลอร์หลังมาให้ด้วยนะคะ ก็สวยงามลงตัวมีไฟเบรกให้พร้อมนะคะ กระจกมองหลังเนี่ยก็จะมีไล่ฝ้าแล้วก็ที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะคะ ไฟท้ายเป็น LED นะคะ สวยงามแล้วก็เห็นชัดมากๆเลยเนาะนอกจากนี้นะคะ ตัวด้านหลังนี้นะคะ ก็จะมีไฟส่องป้ายทะเบียนรวมถึงระบบกล้อง360องศาที่เราติดตั้งเพิ่มเติมพร้อมกับบันทึกภาพขณะขับขี่ด้วย ส่วนด้านท้ายของเราติดตั้งฝาท้ายไฟฟ้านะคะ ซึ่งเปิดได้หลากหลายแบบมากนะ ทั้งใช้กุญแจรีโมทนะคะ เปิดหรือว่าจะมีปุ่มเปิดจากตรงนี้หรือว่าในรถรวมถึงมีระบบเตะเปิดให้ด้วยนะคะ ซึ่งก็นี่เลยปุ๊บ นี่ง่ายดายแบบนี้เลยนะคะ สะดวกแล้วก็ค่อนข้างนิ่มมากๆเลย ตัวนี้นะคะของเราจะรับประกันให้ 2 ปีเต็มเลยนะคะ ส่วนด้านในพื้นที่ 7 ที่นั่งแบบนี้สามารถพับปรับได้ตามการใช้งานค่ะ รวมถึงเรามีพรม 6D เข้ารูปนะคะ สวยๆแบบนี้ให้เลยนะคะ ข้างในนี้ก็จะมีพวกที่เก็บอุปกรณ์ต่างๆ รวมถึงอุปกรณ์ฉุกเฉินปั๊มลมไฟฟ้าน้ำยาปะยางนะคะประแจขันบล็อก รวมถึงแบตเตอรี่ตัวเล็กนะคะ 12 โวลต์ก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีที่เก็บอุปกรณ์ฉุกเฉินนะคะ มีพวกแม่แรงนะประแจขันบล็อกให้นะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีที่วางแก้วนะคะ ที่เก็บสาย belt รวมถึงมีที่ชาร์จไฟนะคะ ในแถว 3 ให้ด้วย
และภายในของ Xpander Cross HEV นะครับจะให้มาเป็นเบาะหนังสีดำตัดกับสีน้ำเงินนะครับมา two-tone และไม่ใช่หนังธรรมดานะครับตัวนี้เป็นหนัง HeatGuard นะครับซึ่งจะช่วยเรื่องของการสลายความร้อนนะทำให้เวลาตากแดดนานๆตัวนี้เบาะจะร้อนน้อยกว่าหนังทั่วไปด้วยนะครับและพวงมาลัยของรุ่นนี้นะครับเป็นพวงมาลัย power ไฟฟ้านะครับมีมอเตอร์ในการช่วยหมุนพวงมาลัยนะครับทำให้เราไม่ต้องใช้กำลังเยอะก็สามารถควบคุมการขับขี่ได้อย่างง่ายดายนะครับมีปุ่มต่างๆมาให้ครบนะครับทั้งปุ่มสำหรับควบคุมเครื่องเสียงนะครับขณะขับขี่หรือตัว Cruise Control สำหรับล็อกความเร็วเวลาเดินทางไกลหรือปุ่มรับสายวางสายมีมาให้ครบเลยนะครับและนี่เลยรุ่นนี้นะครับเป็นไฟแบบ auto ด้วยนะครับมีสามารถเซตปุ่ม auto ได้เลยนะเป็นแบบ default นะครับทำให้เราไม่ต้องกลัวลืมเลยนะครับเนี่ยเวลาฟ้ามืดนะครับไฟติดเองออกที่สว่างไฟดับให้เองเลยนะครับนี่แล้วก็ปุ่ม power ของตัวนี้ครับจะมาเป็นสีฟ้าแนวไฮบริดด้วยและนี่คือจุดสำหรับเปิดปิดฝาท้ายไฟฟ้าของในรถนั่นเองครับแล้วก็มีการติดตั้งเพิ่มไว้ให้นะครับ แล้วนี่ด้านล่างเลยนะครับมีทั้งไฟส่องเท้าคันนี้ลูกค้าเลือกมาเป็นสี warm light ด้วยนะสีแบบสวยๆนวลตานี่ครับเข้ากับตัวพรม 6D ที่ติดไว้ให้ด้วยนะครับและที่ปัดน้ำฝนของรุ่นนี้นะครับจะเป็นแบบปัดน้ำฝนอัตโนมัติด้วยจะมีเซ็นเซอร์รับน้ำอยู่นะครับตัวนี้ถ้าฝนตกนะตั้ง auto ไว้ปัดเองอัตโนมัติสะดวกมากและกระจกมองหลังของรุ่นนี้ครับเป็นแบบตัดแสง auto ด้วยนะครับนี่จะมีเซ็นเซอร์รับแสงอยู่นะครับเวลาไฟสูงสาดมากระจกจะเปลี่ยนสีไม่ให้แสงสะท้อนเข้าตาคนขับขี่ได้ด้วยและสามารถเปิดปิดระบบอัตโนมัติตรงนี้เองได้ด้วยนะครับและจอนี้เลยนะครับพระเอกเลยนะคันนี้ลูกค้า request มาเป็นจอ Android นะครับขนาด 13 นิ้วเลยนะครับนี่โหความคมชัดนี่ถือว่าสูงมากๆและลูกค้า request มาเป็นตัว RAM 6 เลยนะครับเนี่ยความเร็วสูงมากเลยนะสามารถเล่นฟังก์ชันต่างๆได้รวมถึงกล้องรอบคันนะครับนี่เห็นไหมมีภาพแบบ Bird Eye View ขึ้นมาให้เลยนะครับดูมุมต่างๆได้หมดเลยนะครับเนี่ยใช้งานง่ายมากๆและอย่างที่บอกนะครับบันทึกภาพด้วยนะครับเราสามารถเข้ามาดูไฟล์ที่บันทึกตรงนี้ได้เลยนะครับนี่กด Play จะมีกล้องจาก4ตัวนะครับขึ้นโชว์ให้ดูกันแบบนี้เลยนะครับแล้วยังไม่พอนะรุ่นนี้นะครับเป็นจอ Android ที่สามารถใช้ฟังก์ชันนะครับเหมือนโทรศัพท์ได้เลยนะครับนี่เราเข้าไปตรงนี้นะครับ ปึ๊บ นี่เราสามารถเล่นพวก YouTube นะครับเนี่ยได้ด้วยนะและก็ยังสามารถเชื่อมระบบ Apple CarPlay ผ่านระบบบลูทูธได้ด้วยโหไฮโซสุดๆเลยนะครับ นี่มาดูเรื่องแอร์กันบ้างนะครับเรื่องแอร์รุ่นนี้ครับจะมาเป็นระบบ Max Cool Air นะครับนี่กด Max Cool ปุ่มเดียวนะความเย็นมาให้เย็นสุดเลยนะครับ เนี่ยแล้วก็มีระบบตัวกรองอากาศซึ่งสามารถกรองฝุ่น PM 2.5 ได้ด้วยนะครับ นี่แล้วคันนี้มีการติดตั้งพิเศษอย่างหนึ่งนะครับก็คือตัวที่ชาร์จแบตแบบ fast charge นะครับติดเพิ่มไว้ให้ด้วยและเกียร์รุ่นนี้ครับก็คือเกียร์ไฟฟ้านะครับก็มีการเล่นเกียร์ที่ใช้งานง่ายมันการกดปุ่มมาได้เลยนะครับกดปุ่ม P ครับดึงเข้าเอา R นะ มีโหมด D เป็น drive และมีโหมด B เป็นเบรกด้วยนะครับ ซึ่งตัวนี้เวลาลงเขาใช้ตัวนี้จะช่วยเรื่องของการชะลอความเร็วเวลาลงเขา และจะสร้างกระแสไฟนะครับกลับเข้าไปเลี้ยงแบตเตอรี่ระหว่างที่จะเข้าโหมด B ด้วยนะครับ และเบรกมือไฟฟ้านะครับ Auto Hold ก็มีมาให้ด้วย รวมถึง Drive Mode นะครับรุ่นนี้สามารถปรับการขับขี่ได้ถึง 7 รูปแบบเลยนะครับ ไม่ว่าจะโหมดชาร์จ ที่สามารถจอดรถเฉยๆแล้วชาร์จไฟเข้าแบต หรือโหมด EV นะครับที่สามารถขับด้วยไฟฟ้า 100% หรือโหมด Gravel นะครับที่ขับขี่ได้นะครับ Tarmac มีมัดโหจัดให้นะครับ รวมถึงหน้าจอรุ่นนี้มาแบบดิจิตอลซึ่งสามารถปรับเซตค่าต่างๆ ด้วยตัวเองผ่านหน้าจอตรงนี้ได้ด้วยนะครับ
สำหรับพื้นที่นั่งภายในนะคะ สามารถนั่งได้ 7 ที่นั่ง แต่ว่าสามารถพับปรับกางได้ตามการใช้งานของเราเลยนะคะ อย่างแถว 2 นี้นะคะ สามารถพับแบบ 40-60 ได้นั่งได้เต็มที่ 3 ที่นั่งมี belt ให้ครบทุกตำแหน่ง แต่ถ้านั่ง 2 คนเนี่ยตรงกลางดึงมาเป็นที่เท้าแขนวางแก้วน้ำได้นะคะ รวมถึงรองรับการติดตั้งเบาะเด็กด้วย ส่วนแถว 3 เนี่ยจะแบ่งพับได้แบบ 50-50 ค่ะ ซึ่งแถว 2 และแถวหน้าของเราค่ะ ตัวเบาะจะเป็น heat guard สลายความร้อนได้ดีนะคะ นอกจากนี้เราก็ยังมีตัวปรับอากาศสามารถปรับเปิดได้นะคะ โดยผู้โดยสารด้านหลังได้เลยนะคะ ก็ถือว่าเย็นฉ่ำเลย เพราะว่ามีคอยเย็นทั้ง 2 ตัวเลยนะคะ นอกจากนี้นะในเซ็ตเขาก็จะมีตัวหน้าจอ 14 นิ้วเป็นจอเพดานให้ ซึ่งแสดงผล sync กับทางจอด้านหน้านะคะ ในตัวจอด้านหน้าของเราอะค่ะ ก็จะมีทั้งตัวthumb drive ที่ไว้เก็บไฟล์ข้อมูลการขับขี่ รวมถึงสามารถรองรับการติดตั้งซิมการ์ดได้ เราสามารถซื้อซิมที่เอาไว้แชร์เน็ตอย่างเดียวให้กับหน้าจอได้เลยนะคะ นอกจากนี้เราก็ยังมีพรม 6D ให้ทุกที่นั่งแบบนี้นะ รวมถึงติดตั้งไฟส่องเท้าแบบ warm light สีสบายสบายตาด้วยนะคะ แล้วนอกจากนี้นะคะ ความสะดวกสบายของเรานี่ก็ยังมีที่จุดชาร์จไฟให้นะ มีทั้ง Type A Type C ให้ครบถ้วนเลย แล้วก็แถว 3 เนี่ยก็จะเป็นแบบจ่ายกระแสไฟ 12 โวลต์ สามารถซื้อหัวแปลงมาชาร์จแบตได้เหมือนกันนะคะ แถวนี้นะสามารถเลื่อนรางหน้าหลังได้ด้วยนะคะ ก็จะได้เพิ่มความสะดวกนะ หรือว่าเพิ่มพื้นที่ให้กับผู้โดยสารแถว 3 รวมถึงการขึ้นลงเนี่ยก็สามารถพับเบาะขึ้นได้เพื่อไปแถว 3 ได้เลยนะคะ
ขุมกำลังนะครับของรถคันนี้ก็คือเครื่องยนต์เบนซินไมเวก 1,600 ซีซี 4 สูบที่ให้แรงม้าถึง 95 แรงม้านั่นเองนะครับ
ส่วนมอเตอร์ไฟฟ้าของเรานะคะ ก็ให้แรงม้าได้ 116 แรงม้า 255 แรงบิดค่ะ ตัวแบตเตอรี่จะอยู่ในตัวรถนะคะ รวมถึงจุดที่น้ำเข้าเนี่ยก็จะอยู่สูงกว่าระดับทั่วไปนะคะ เพราะฉะนั้นการใช้งานก็ถือว่าปลอดภัยไร้กังวลทั้งปลอดภัยเรื่องการกระแทกนะคะ รวมถึงสามารถบุกลุยน้ำตะลุยอุปสรรคได้เหมือนรถทั่วๆไปเลยค่ะ
และยังสามารถขับขี่ได้หลายรูปแบบด้วยนะครับ ไม่ว่าจะโหมดไฟฟ้า 100% คือ EV นั่นเองนะครับ
ใช่แล้วค่ะ หรือว่าจะเป็นโหมดซีรีส์นะคะ ที่จะใช้ตัว เครื่องยนต์สตาร์ทมาเพื่อชาร์จแบตเข้าให้นะคะ แล้วก็โหมด Parallel เนี่ยก็จะเป็นโหมดผสมระหว่างการใช้เครื่องยนต์แล้วก็ใช้ EV ด้วย ซึ่งทั้ง 3 โหมดนี้ก็จะทำงานด้วยระบบคอมพิวเตอร์เราไม่ต้องสั่งการอะไรเลยค่ะ เขาจะทำให้เราอัตโนมัติเลยนะคะ
ไปเลยก็ใช้งานง่ายๆสบายๆหรือจะ advance แบบปรับโหมดเองตามรูปแบบการใช้งานก็สามารถสั่งการผ่าน 7 โหมดที่มีให้ด้วยนะครับ
ใช่เลยค่ะ 7 โหมดนี้ก็จะแบ่งเป็น 2 แบบที่เป็นแบบเรื่องของสไตล์การขับขี่นะ เช่นโหมด EV หรือว่าจะเป็นโหมดชาร์จแบต แล้วก็อีก 5 โหมดที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของเลือกตามพื้นผิวสัมผัสของรถนั่นเองค่ะ
โอ้โหนะครับเนี่ยพร้อมลุยกันสุดๆเลยนะครับแต่รถคันนี้นะครับเราก็ยังมีพิเศษอีกอย่างหนึ่งให้ลูกค้าไปด้วยนะครับก็คือตัว Service Package เช็คระยะฟรี 5 ปี 100,000 กิโลนั่นเองนะครับ
ว้าว ก็จะฟรีทั้งค่าแรงและค่าเคมีภัณฑ์ตลอดการใช้งาน 5 ปีแสนโลนี้ และยังสามารถเข้าได้ทุกศูนย์ทั่วประเทศ รวมถึงบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้นานถึง 5 ปีเต็มเลยค่ะ
โอ้โหและความอุ่นใจก็ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับเพราะการรับประกันของตัวรถคันนี้นะครับจะมีรับประกันพื้นฐานให้ 5 ปีหรือ 100,000 กิโลแต่ถ้าเป็นชุดควบคุมมอเตอร์ตัวนี้นะครับจะรับประกันที่ 5 ปีแบบไม่จำกัดระยะทางนั่นเองนะครับ
ส่วนแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนที่ลูกค้ากังวลกันอย่างมาก เรารับประกันให้ถึง 10 ปีเต็มไม่จำกัดระยะทางกันเลยค่ะ
โอ้โหเป็นไงครับความคุ้มค่านะครับสุดยอดจริงเลยนะครับพร้อมการตกแต่งที่ลูกค้าก็สามารถดีไซน์แบบเองตามใจได้นะครับ
ถ้าสนใจรถครอบครัวแบบประหยัดนะคะ ให้อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยสูงสุด 19.2 กิโลลิตรด้วยเลย ก็ต้องเป็นคันนี้เท่านั้นเลยนะคะ
นะครับรถเราก็แต่งให้เรียบร้อยแล้วครับตามที่ลูกค้าต้องการพร้อมของที่ระลึกและตุ๊กตาน้องหมีสุดน่ารักไว้แล้วนะครับงั้นเดี๋ยวเราเอารถคันนี้ครับไปส่งลูกค้าเลยดีกว่านะครับ
ไปกันเลยค่ะ